ใหญ่ยักษ์เราก็มีพอพันธุ์สายถือว่าสายประกวดเลยครับตัวนี้
ครับ
รอๆเลยครับหนุ่มน้อย ขอรายละเอียดเลยครับ
ครับตัวที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นหนุ่มน้อยอนาคตพ่อพันธุ์นะครับควายยักษ์นะครับ เป็นลูกไส้ของไอ้เจ้าสายฟ้านะครับ เจ้าสายฟ้าของไอ้ของไอ้เซียนหนิงนะครับ
โอ้ถือว่า
แม่น
เราก่อที่มาพันธุกรรมแน่นนะครับ
แม่นครับ
จักเดือนคู่นุ่มเนี่ย
ตัวนี้สิบสองเดือนครับพี่ต้นครับ
หนึ่งปี
ครับส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบครับผม
อืม
ซึ่งควายตัวนี้นะครับเกิดจากแม่แม่เพิ่นนี่นะครับสูงร้อยห้าสิบเจ็ดครับพี่ต้นแม่เป็นสายเพชรอุดรครับ
แม่ก็หายากมากๆแล้วเนาะคู่นุ่มเนาะ
แม่นครับ
เขาจะหาเบิ้งควายร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยหกสิบเนี่ยเกณฑ์เกณฑ์เนี่ยโอ้ถ้าปีสองปีที่แล้วน่าจะบ่ต่ำกว่าสามล้าน
แม่นครับผม
นะ ณปัจจุบันนี้ก็ขายกันเป็นล้านนะครับถ้าใส่นั้นนะครับอันนี้เขาได้ได้ลูกเพิ่นมาถือว่ายากยากคูณสอง
ครับ
แล้วก็พันธุกรรมเราก็ชัดเจน
ชัดเจนครับผม
สงเสียละแต่ถ้ากลางออกได้อายุเพิ่นก็ตกขั้นซ้อนคือเก่าครับตัวนี้
แม่นครับ
กระบาลใหญ่หนาล่อช่วงเอิกมะพร้าวไล่หนากับขาเพิ่นนะครับทรงด้านข้างให้เบิ่งครับ
ครับ
ควายหนึ่งปีนะครับร้อยสี่สิบอืมนี่ครับเบิ่งถือเราก่อนนี่เขาบ่เคยได้เนาะคุณหนุ่มเนาะ
แม่นแม่นครับต้นครับ
ถือว่าโตดีมากนะครับถือว่าได้เบิ่งน้ำกันน้ำถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผู้ใดท่านใดได้สายพันธุ์นี้นะครับเราทั้งนี่กับเบิ่งเอาครับทรงลูกดีขึ้นกันทรงลูกดีมากแหละครับเบิ่งการเข่าคอเพิ่นตันจื้อลือได้ครับหนึ่งคอย่นย่นคอเป็นสามเหลี่ยมเลยครับอืม
เหยื่อกัดเพิ่น
อ่ะเดินตาครับผู้ใดหาควายประกวดนะครับทันนะครับเดือนตุลาเขานี่เดือนหน้านี่เอาตาจัดจัดด้านข้างฟังนี่ป่ะเนี่ยให้เบิ้งไกลๆนะครับอืมสวยนี่แหละครับถ่ายโด่งๆลำตัวนี่ smooth เป็นสี่เหลี่ยมการเข่าคอครับ
ครับ
เบิ้งการเข่าคอเลยเป็นสามเหลี่ยมเลยครับยิ่งจากพุละตรงจากคอเพิ่นลงมาพี่นี่ครับเบิ้งลำตัวเบิ้งเอาตามวิดีโอนี่เลยครับอืม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
ครับผมต่อรองได้ครับ
สวยครับ นี่ เป็นไงครับ เป็นควายหนาเลยครับ กระบาลเปิดกว้างโค้นเขา ใหญ่ครับกลมมน นี่หนา เบิ่งครับ หนึ่งปีเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
ครับ
ราคาเปิดไว้กับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับมักนำกันกับโทรเข้ามาต่อรองครับ ภาพคลิป บริตกแต่งนะครับใหญ่ยังซี่ล่ะ อืม อืม